ทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆสไตล์แม่ซากุระมาแล้วค่ะ วันนี้แม่ซากุระจะพาทำนะคะเอบิชิริหรือว่ากุ้งผัดซอสชิลีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงกันเลยค่ะ วันนี้แม่ซากุระก็ใช้เป็นกุ้งนะคะ กุ้งเอบิ ซื้อแล้วมาปอกเปลือกแล้วก็ทำความสะอาดเองค่ะ แกะเปลือกออกล้างไส้ล้างทำความสะอาดเอง แล้วก็มี หัวหอมใหญ่นะคะทามาเนงิครึ่งหัวค่ะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ นินนิกุ ขิงค่ะ โชกะ ไอขิงกับกระเทียมเนี่ย แม่ซากุระใช้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกสาวไม่ค่อยชอบอาหารที่มีกลิ่นแรงมากค่ะ ก็เลยลดปริมาณลง ถ้าบ้านไหนชอบกินหรือว่ากินได้เงี้ยค่ะ เพิ่มลงไปได้เลยค่ะ โคชูจัง ก็เป็นซอสของเกาหลีนะคะ มันจะออกรสเผ็ดๆอะค่ะ อร่อยดีนะคะอันนี้แม่ซากุระจะใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนชา เหล้าสาเกนะคะสำหรับทำอาหาร1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงซุปไก่นะคะ คอนซูเมนะคะ ก็อันนี้ใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ถ้าที่เมืองไทยทำก็ใช้ไอ้ผงปรุงรสของบ้านเราค่ะ1ช้อนชาเหมือนกัน ซอสมะเขือเทศสำเร็จค่ะ โตมาโตเกจับ 3ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมันนะคะ คัตตากุริโกะ1ช้อนโต๊ะค่ะ เอาไว้คลุกกับกุ้งนะคะ แล้วก็ใช้ผสมกับไอตัวซอสด้วยค่ะ ใช้ผสมกับตัวซอสเนี่ยจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาไอทำตัวซอสด้วยกันค่ะ แต่ว่าคลุกกับไอกุ้งเนี่ย เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เตรียมถุงนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ เมื่อกี้แม่ซากุระลืมแนะนำนะคะ ใส่ เกลือพริกไทยประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ก็ชิโอโคโชนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ ใส่ลงไปที่กุ้งเลยค่ะ ตามด้วย แป้งมันของเรานะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวซอสกันเลยค่ะ โคชูชังนะคะ 1ช้อนชาค่ะ เหนียวหน่อย ซอสมะเขือเทศค่ะ 3ช้อนโต๊ะค่ะ ผงซุปไก่1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชาค่ะ เหล้าสาเกสำหรับทำอาหาร1ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่า2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่า2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะคะ1ช้อนชาค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ขูดกระเทียมกับขิงใส่ลงไปค่ะ โอ้ แม่ซากุระลืมน้ำมันงาเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาใส่พร้อมกันเลยค่ะ น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสของเราก็ได้ที่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกุ้งกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ เปิดไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ หัวหอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ ผัดหอมหัวใหญ่ให้หอมนะคะ หัวหอมใหญ่ของเราก็หอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากุ้งลงไปผัดค่ะ ผัดจนสีกุ้งของเราเปลี่ยนสีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมซอสลงไปค่ะ สีกุ้งของเราก็เริ่มได้ที่นะคะ เดี๋ยวเรา เทซอสลงไปเลยค่ะ เบาไฟนะคะ อยู่ที่ประมาณ160 องศานะคะ แล้วค่อยๆผัดคลุกค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราผัดจนซอสเหนียวข้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ซอสของเราก็ข้นได้ที่ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟ แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ แต่งจานด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็งาขาวค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอบิชิลีหรือว่าเอบิซอสชิลีนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ